เอาละครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity Fight อีกแล้วนั่นเองครับ และตอนนี้ตัวเกม Identity Fight ก็ได้มีการเพิ่มลูกแก้วกาชา ซี โอ เอ ครั้งที่ แปด เข้าสู่ตัวเกมเรียบร้อยแล้ว และในคลิปคลิปนี้เราจะมารีวิวสกินทองในโปรเจกต์นี้กัน โดยเจ้าสกินทองในโปรเจกต์ ซี โอ เอ ครั้งที่ แปด นั้นเป็นของปีศาจแมงมุมหรือว่า Survivor ที่มีชื่อว่าแมคคาเคเลีย รูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆประภาคาที่สามารถเคลื่อนที่ได้จากหลาย ๆ เกมที่เราเคยเล่นเคยผ่านตากันมาครับ ส่วนตัวผมค่อนข้างจะชอบสกินนี้นะ ผมว่ารายละเอียดมันจะดี มีนกเกาะที่หัว มีหิ่งห้อยเกาะที่ตา ด้านหลังก็เหมือนจะมีกล้องส่องทางไกลอยู่ด้วยนั่นเองครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักเกมสองเกมแล้วกัน เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะสุ่มดีหรือไม่สุ่มดี แต่ถ้าเกิดใครอยากสุ่มแล้วก็ไปสุ่มในลูกแก้วกาชาลูกใหม่ล่าสุด หรือว่าลูกแก้ว ซี โอ เอ ครั้งที่ แปด ได้เลยฮะ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือสกินทองใหม่ล่าสุดของเจ้าปีศาจแมงมุมหรือว่า soul weaver ครับ โดยสกินนี้จะมีชื่อว่าแมคคาแคเลียครับ อ่านไปอ่านมาคล้ายๆกับถั่วแมคคาเดเมียเหมือนกันครับ เดินมาเจอกับนักโบราณวัตถุฉีซืออี้ครับ ระหว่างเล่นอย่าลืมดูสกินด้วยครับ จะได้ตัดสินใจได้ว่าจะสุ่มดีหรือไม่สุ่มดีวางใจกันไว้ก่อนแล้วเร่งความเร็วกันมาใกล้ๆจังหวะนี้ครับ มาดูว่าจะเรียกแผลได้ไหมแล้วโดนหัวไปก่อนหนึ่งทีครับ disarm ไปสี่วินาที ตอนนี้มีไม้ให้เล่นอยู่แล้วติคอเลียนไม่รอช้าครับ ครับมายื้อเวลากันไปเคลียร์ไม้กันมาครับ survivor ไล่ตามกันมาต่อ ตรงนี้มีไม้ให้เล่นอีกสามมองซ้ายมาเจอกับเพเชียนครับไล่ตามกันมายาวๆครับ มีไม้อีกสองแล้วยังไงต้องเคลียร์ไม้กันไปก็โอ้แล้วจ่ายไปฮุกเอาไปคุกแบบนี้ครับ อาจจะต้องเปลี่ยนครับบีบ item กันไปแล้วกลับไปเอาคนเดิมครับ อาติควาเลียนอยู่ใกล้ๆแล้วเร่งขวาเร็วมาแล้วโดนหัวไปหนึ่งทีครับ slow กันไป แล้วเข้ามาโดนตีอีกหนึ่งโดน disarm ไปอีกแล้วครับ ยังเรียกแผลไม่ได้ครับต้องบอกว่าโบราณวัตถุยื้อเวลาได้ดีครับ วางใจเอาไว้มาดูว่าจะเร่งความเร็วได้ไหมแล้วบายาวๆจังหวะนี้ครับจ่ายไปเวฟเฟนแต่โดนแผลไปก่อนครับ อาติควาเลียนบาดเจ็บกันไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเครื่องไซเฟอร์ยังไม่เสร็จแม้แต่เครื่องเดียว แต่ตอนนี้บริงในมือก็มาแล้วดูอย่างไงแล้วมาหุย ต้องบอกเลยว่าเหลี่ยมนามมาชิบะครับอาติควาเลียน จังหวะนี้ใช้วิชาตัวเบากระโดดหนีออกไปได้แล้วครับ โอ้โหต้องเคลียร์ครับไม้ไม่เคลียร์ที่โดนวนยับยับแน่นอนครับ แล้วมาไล่ฉี่คนแรกแบบนี้จะดีหรือเปล่าแล้วใกล้ๆครับ มีทางด้านของตัวผู้ป่วยครับ standby อยู่ด้วยครับ ไล่มาตรงนี้มีไม้ให้เล่นยังไงแล้วตีไปจังหวะนี้ยังไม่โดนแล้วยังไงสวนไม่สวนแล้วเรียบร้อย โดนตีสวนไม้กันไปแล้วร่วงกันไปก่อนครับอาติควาเรียน โดนจับพิ้วขึ้นมาเก้าอี้จะรวดไม่ไกลครับเดินมาโซนตรงบริเวณตลาดไว้ด้วยครับ เอาเด็กเครื่องไซเฟอร์เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับโอ้โหแต่ว่าผมชอบไฟที่มันส่องออกมาเหลือเกินครับ คล้ายๆกับเดอะมอลล์ใน Little Nightmare ล่ะครับตอนนี้มีรอยเท้าเหมือนคนจะเข้าไปช่วยกันอยู่และช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นผู้ป่วยมาช่วยกับอาร์ติควาเรียแล้วมีทางด้านของทาวไทเทนเนอร์ด้วยแล้วถุยใหญ่ไปจังหวะนี้ก็ยังไม่ได้ครับบริงเพิ่งจะใช้ไปแล้วเล็งความเร็วมาตีทางด้านผู้ป่วยเจ็บไปอีกหนึ่งครับแล้วโอ้โหแล้วตัวนี้มาทั้งหมู่บ้านครับมากันทำไมครับนี่มากันเพื่ออะไรครับ เอาละครับเรายิงใหญ่ไปโดนทางด้านของตัวพริเทสอีกหนึ่งครับโอ้โหมาทั้งหมู่บ้านครับน่าจะมาซับประตูวาร์ปหรือเปล่า เดินวนกันมาตรงนี้มีหมาอยู่กระโดดกันหมาแล้วตีไปแล้วจะไม่ได้ครับ วนกันมาเอ้าแล้ว Little Girl ก็มาครับ มาหมดจริงๆครับตีนี้คือยังไงครับไล่ตามกันมาต่อจังหวะนี้ไม่สนใจใครครับโอ้กัดที่ทางด้านของฉีซืออี้แล้วตีล่วงไปอีกหนึ่งครับ โอ้โหแล้วมาเยอะแบบนี้แล้วยังไงมีการรักษากันเสร็จไปแล้วด้วยหรือเปล่า จับพิ้วกันขึ้นมาก่อนครับก็อีจรวดไม่ไกลครับอาจจะต้องเอาไปวางตัวเดิมนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดวางเครื่องด้านซ้ายเมื่อกี้พิเทจะเปิดวาร์ปได้นะครับ วางเก้าอี้จรวดกันไปเป็นเฟสที่สองครับเดินไล่กันมาใหม่แล้วทางด้านผู้ป่วยยังฮิวไม่เสร็จถุยใหญ่กันมาแล้วจังหวะนี้ครับไปโดนอยู่เหมือนกันครับทางด้านตัวลิทเกิลแล้วมีการแอบแซะแอบช่วยขึ้นมาที่เรียบร้อยยังไงเหมือนจะมีประตูวาร์ปหรือเปล่าแล้วครับประตูวาร์ปกันมาแบบนี้ครับไล่ตามกันมาต่อโอ้โหแล้วนี่คือดีคนเครื่องไม่ได้เกรงใจ ทางด้านของ hunter เลยครับ survivor เดี๋ยวนี้มันไม่กลัวครับแล้วยืนบล็อกแบบนี้ครับต้องยิงใจกันไปก่อน เร่งความเร็วด้วยใหญ่กันมาโอ้โหแล้วผิดซอยโบบี้ผิดซอยแล้วตรงนี้โดนติดอยู่นิดที่ต้องตีทิ้งครับ โอ้โหคือบล็อกสุดครับ ด้วยความที่ฉี่จะเป็นเฟสสุดท้ายแล้วตรงนี้ blink กำลังจะมาไม่ถึงสิบวินาทีครับ เดินมาวกวนแล้วถุยใหญ่ไปก่อนเจ็บกันไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รอ cooldown ใหญ่กันด้วยครับยึกยักกันก่อนครับ ยังไงครับมี blink อยู่แต่เหมือนจะไม่ใช้ครับรอถุยใหญ่อย่างเดียวเข้ามาสาม สอง หนึ่งแล้วเรียบร้อยครับ ตรงนี้ทางด้านของติคอเลียนจะกลับคราเป็นคนแรกครับแล้ว survivor ครับ มีเจ็บยี่สิบห้า สองคนแล้วเหมือนจะฮิวกันอยู่ใกล้ๆครับมีพิเทศเจ็บห้าสิบคนเดียวครับ เดินมาไล่ตรงนี้แล้วเครื่องไซเฟอร์เครื่องที่สามเสร็จไปที่เรียบร้อยพร้อมกับพิเทศที่รักษาอาการบาดเจ็บเรียบร้อยเช่นเดียวกันไล่กันมาต่อเปิดวับกันมาไม่สนใจครับไล่ตามผู้ป่วยกันมาแล้วจังหวะนี้เจ็บไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งกันแบบยาวๆแล้วบิงมันขาอยู่ในมือแล้วบิงเข้ามาเก็บงานไปเลยครับ เอาละครับทางด้านผู้ป่วยร่วงไปอีกหนึ่ง จับพิวขึ้นมามี basement อยู่สุสานแต่มันไกลเกินไปแล้วครับ เลือกที่จะเดินกลับมาวางตรงบริเวณสองชั้นเกอิชา วางกันไปก่อนครับแล้วก็เปลี่ยนทางด้านของตัวทำการครับมาเป็นทางด้านของวาร์ปฮะ ประตูมิติ แล้วมาเช็คตรงนี้เจอกับพริเทครับยิงใหญ่ดักๆไว้ก่อนครับ ต้องกลับมาดูคนเดิมว่า Little Girl จะเข้าช่วยหรือเปล่า ถ้าเกิดถุยใหญ่โดน Little Girl ได้นี่ก็ โอกาสที่จะช่วยหน้าเก้าอี้ไม่ได้ก็มีสูงครับแต่ว่าเป็นทางด้านของตัวพริเทเหมือนจะเข้ามาช่วยตรงนี้หลอเส้นใหญ่แล้วนี่ครับเจ็บไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วางใหญ่เพิ่มเติมกันไปแล้วยึกยักกันอยู่แล้วยังไงแล้วโอ้โหเธอแล้วช็อกไปเลยครับ โอ้โหยึกยักกันอยู่แป๊บหนึ่งครับแล้วจังหวะมันเป๊ะจริงๆครับ ต้องหาผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนให้ได้ครับ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นเครื่องสั่นๆหรือเปล่าเอานี่ครับ ยิงใหญ่ไปไม่น่าโดนอยู่แล้วครับเป็นไกลเกินไปครับ เอาละครับกลับมาเอาทางด้านของตัวพริเทคกันก่อนครับถ้าเกิดไม่ฮิวนี่อาจจะลุกได้เหมือนกัน จับฮิวกันขึ้นมาครับเป็นการยื้อเวลาให้ทางด้านของผู้ป่วยนี่คือแตกขาเก้าอี้ไปก่อน เดินมาที่บริเวณตลาดล่มกันมาแล้วติดตามบันเด้งกันอยู่ครับวางอยู่ที่พื้นก็ไปก่อน โอ้แล้วแต่ว่ารอบนี้ผมยังไม่ได้ใช้โคคูเดสเลยนะไอตัวห่อใยห่อหมกสาลาย กลับมาครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเจอไหมน่าจะมากดตรงนี้ก็ต่อแล้วอีกาเป็นขึ้นกันอยู่แล้วยอมแพ้ไปเลยครับเอาละเกมนี้ก็จะจบเร็วครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อกับเกมที่สองฮะ และตัดภาพมาตรงนี้กับเกมที่สองครับกับ skin แมคคาเดเมีย พูดเป็นชื่อถั่วไปเลยทีเดียวเชียวเอาละฮะเราอยู่ในโบสถ์สีชาติครับ The Red Church นั่นเองมาดูว่ารอบนี้เราจะเก็บสีได้อีกไหมฮะโดยในเกมนี้ก็จะมีตี้มาด้วยกันด้วยครับดูจากชื่อของ Survivor ตีตันได้แบบนี้เดินมาเช็คกันก่อนวางเส้นใหญ่กันบาแล้วเจอกับ Female Dancer แล้วจังหวะนี้เรียกแผนแรกได้ค่อนข้างจะรวดเร็วครับเอาละมาเจอกันไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไล่ตามกันต่อครับอย่าลืมนะฮะระหว่างเล่นก็ดู skin ไปด้วยครับ จะได้ตัดสินใจได้ว่าสุ่มดีไม่สุ่มดียังไงล่ะครับ เดินมาตรงนี้มีการวางทางด้านของตัวกล่อง slow กันเอาไว้ด้วยครับ โอ้แล้วต้องวางใจไว้ก่อนครับถ้าเกิดวนนี่เราอาจจะเหนื่อยได้เหมือนกันแล้วครับ เดินมาแล้วจังหวะนี้เขาฉีกเล่นลายนอกแล้วต้องเคลียร์ไม้กันไปครับ แมงมุมก็จะไม่ค่อยชอบไม้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะขัดหูแล้วเหลี่ยมหนาอีกแล้วครับ แบบนี้คือเดิน slow จัดๆครับทางด้านของปีศาจแมงมุม survivor แต่ว่าทางด้านของ Female Dancer ก็เลือกที่จะไม่ได้เล่นลายเดิมครับ เดินวนกันมาตรงนี้แล้วใกล้ๆเหมือนจะเป็นทางด้านของตัวแบตเตอร์อยู่ด้วยครับ ต้องระวังแล้ว blink มันคาอยู่ในมือต้องมาดูกันได้หรือเปล่า โอ้โหแล้วยังเลือกที่จะไม่พังไม้ด้วยแล้วเข้ามาไกลๆจังหวะนี้แล้วไฟวิวเอฟเฟกต์แล้วโดนตีทิ้งกันไปครับเอาละฮะร่วงกันไปก่อนเป็นคนแรกครับต้องเคลียร์ไม้เคลียร์ music box แล้วครับ อ่าตินิตัสหูขึ้นแบบนี้เป็นแบตเตอร์ครับ standby อยู่ด้านหน้าครับเห็นร่างเป็นที่เรียบร้อยโอ้แล้วเครื่อง Cypher เสร็จสองเครื่องพร้อมกันตอนนี้เคลียร์กล่องดนตรีเรียบร้อยแล้วเดินไล่กันมาหน่อยแล้วสาม สอง หนึ่งแล้วตีกันไปจ่ายไฟเอฟเฟกแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับแบตเตอร์ ต้องกลับมาฮิวให้ได้อาจจะต้องยื้อเวลาครับ ยื้อเวลาให้เส้นใยมันพอจะได้ห่อหมกฮวกให้กับทางด้านของ Female Dancer ยังไงแล้วตรงนี้มาแล้วโยงใยสไปเดอร์แมนครับ โอ้แล้วมีลูกบอลครับเดี๋ยวเคลียร์ลูกบอลไปด้วยครับ เอาละเครื่อง Cypher เสร็จสองแล้วมีด็อกเตอร์กับแบตเตอร์ครับ standby ตรงนี้วิ่งก็พร้อมที่ใช้งานแล้ววิ่งกันมาแบบยาวๆแล้วถุยใหญ่ไปหนึ่งทีครับเจ็บไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับด็อกเตอร์ยังไงจะดึงหรือไม่ดึงมีลองดึงอยู่เล็กน้อยครับเอาละฮะรอเส้นใหญ่นิดหนึ่งแล้วช่วยขึ้นมาเป็นที่รอแล้วตีซ้ำไปอีกหนึ่งรอบครับ Female Dancer ร่วงกันไปครับต้องระวังแบตเตอร์ครับ ไม่น่ามาไม่น่ามีครับจับฮิ้วขึ้นมาเก้าอี้จรวดไม่ไกลครับแต่ต้องระวังครับ ติเนตัสมันยังเด้งกันอยู่ส่วนด็อกเตอร์ครับรักษาอาการบาดเจ็บเรียบร้อย วางกันมาตรงนี้ Wanted Order ฉายอยู่ที่แบตเตอร์ซึ่งอยู่ตรงบริเวณโบสถ์เล็กครับค่อนข้างไกล เดินมาตรงนี้ตีตัดเด้งกันอยู่แล้วยังไงเคลียร์ไม้กันไปครับ เอาละครับด็อกเตอร์ขยับแล้วนะอยู่ด้านขวามือของเราครับเดี๋ยวต้องพยายามยิงใหญ่ให้ได้นะครับ โดนไปหนึ่งแผลกันไปก่อนแล้วโดนตีกันไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องรีบช่วยครับแล้วตรงนี้บริงยังคาอยู่ในมือไปไม่ไปแล้วมีเก็บงานไปเลยครับเอาละกำลังจะได้คนแรกอย่าง รวดเร็วนิดนึงครับ รวดเร็วไหมเครื่องเสร็จไปแล้วสามเครื่อง แต่เครื่องมันก็เร็วเหมือนกัน โอเคครับวางกันไปแล้วต้องไล่กันต่อครับมีด็อกเตอร์เจ็บอยู่เจ็ดสิบห้าแบตเตอร์เจ็บอยู่ห้าสิบครับตรงนี้เหมือนจะมีรอยเท้าแวบๆครับต้องหาด็อกเตอร์ให้เจออยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้ฮะ โอ้แล้วใยกำลังจะหมดครับรอบนี้ ใช้ใยเปลืองมากครับ survivor ของโมบี้ในรอบนี้แล้วตีทิ้งกันไปครับทางด้านของ survivor เหมือนจะรีบจ่ายไฟวิวกันอยู่เหมือนกันครับ จับฮิวมาตรงนี้เก้าอี้จรวดมาเหลือไม่ไกลครับ สองเครื่องสุดท้ายครับจะมี Composer นะ นักแต่งเพลงที่กดเครื่องได้อย่างรวดเร็วกับแบตเตอร์ที่มีอาการเจ็บครับ เดินมาเช็คตรงกลางกันหน่อยโอ้ยเราเจอตรงนี้ครับตั้งใจยิงไปที่เครื่องแล้วมาเจอพอดีครับเอายังไงครับวางใยเพิ่มเติมกันมา ยึกยึกยักยักยึกยักยึกยึกจะได้หรือไม่ได้ครับเอายังไงดึงไม่ดึงช่วยไม่ช่วยแล้วยิงใหญ่ไปจังหวะนี้ยังไม่ได้แล้วตีทิ้งกันไปครับด็อกเตอร์ร่วงไปอีกหนึ่ง Composer เจ็บอยู่ยี่สิบห้าครับแบตเตอร์เจ็บอยู่ห้าสิบ ตรงนี้ต้องรอดูแล้วครับว่าเครื่องไซเฟอร์มันเตรียมแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเกิดเครื่องไม่เตรียมก็จะมีโอกาสเก็บสามเก็บสี่ได้อยู่เหมือนกันจับวางเก้าอี้จรวดกันไปแล้วเหมือนจะกดเครื่องกันอยู่แปลว่าเครื่องไม่เตรียมครับ เดินมาเช็คตรงนี้แล้วรอยเท้าแบตเตอร์ครับเอาละครับจะไปยังไงครับตัวเองก็เจ็บกันอยู่เหมือนกันครับ ยึกยักครับตรงนี้ วนกันอยู่โอ้โหแล้วพับมายื้อเวลากันไป เดินกันมายาวยาวโอ้โหแล้วเส้นใหญ่มันไม่โดนครับ วิปวิ่งเมื่อกี้มันเฉียบไปนิดนึงแล้วยังไงครับต้องแอบมองอยู่ด้วยครับ Composer เหมือนจะมาครับเดินย้อนกลับมา survivor แล้วหญิงใหญ่แล้วจังหวะนี้ไม่โดนครับพยายามที่จะยื้อให้เฟดนั้นตายไปก่อนแล้วตายไปที่เรียบร้อยแล้วตีทางด้านของ Composer ไปเลยตอนนี้ Composer เจ็บมาเป็นเจ็ดสิบห้าครับต้องไปดูเครื่องไซเฟอร์แล้วครับ ว่ามันได้สักเท่าไหร่แล้วยิงกันไปแล้วเรียบร้อยครับร่วงกันไปอีกหนึ่งทีครับ เอาละครับตินในตัดยังไม่เด้งแล้วมีช็อตอยู่ไกลๆเช็คเครื่องไซเฟอร์กันหน่อยแล้วโหแล้วเครื่อง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาตรงนี้ต้อง ยังไงห่อหมกฮวกไหมแล้วเจอครับ ชัดเจนครับอยู่ผมแดงแน่นอนห่อหมกฮวกไปก่อน แล้ว Composer เป็น phase แรกครับมีประตูวับกันอยู่ครับ เดินมาเช็คกันก่อนน่าจะหลบอยู่แถวๆนี้อ้าวแล้วเจอหัวแล้วด้วยครับ แบตเตอร์ต้องใช้แมสนี้ให้เป็นประโยชน์ยังไงวางไม่วางแล้ววางมาตรงนี้แล้วพุ่งเข้ามายาวๆโอ้โหแล้วก็โดนสวนกันมาสาม สอง หนึ่งแล้วยิงกันไปเจ็บไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเข้ามาใกล้ๆแล้วตีไปจังหวะนี้มีการล็อกกันเกิดขึ้นตีไปจังหวะที่สองยังไม่โดนครับเอาละฮะต้องไล่กันมาจ่ายไฟวิวเอฟเฟกยิงใหญ่วิ่งยังไม่ได้แล้วหูยขาแมงมุมมันยาวครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ปีศาจแมงมุม survivor สามารถเก็บสี่ได้ครับ เดี๋ยวผมรอใหญ่นิดนึงเดี๋ยวผมจะหอกหมกหัวเขาหน่อย หลอกหลอกว่าเราจะวางเก้าอี้แต่เราไม่วางหรอก มาตุ่มเตรียมใครอยากได้ก็สุ่มในลูกแก้วกาชาได้แล้วครับวันนี้นะฮะ ตั้งแต่ลูกสามจนถึงลูกแปดนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยรู้ว่าอยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เช่นเดียวกันครับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ